บริษัท T&C จำกัด ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์เสริมอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในประเทศไทย ล่าสุดได้รับความเชื่อมั่นจาก Baseus แบรนด์อุปกรณ์เสริมสมาร์ทแกดเจ็ตชื่อดังระดับโลก จัดงาน Baseus Beyond Exposure งานเปิดตัวแบรนด์ Baseus พร้อมแนะนำสินค้าไฮไลท์ และเปิดตัวพระเอกหนุ่ม กลัฟ คณาวุฒิเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในประเทศไทย โดยลุคหล่อ เท่ ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ในงาน Thailand Mobile Expo 2024 วันพฤหัสบดีที่ 24 ตุลาคมนี้ ณ Exhibition Hall 5-6 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เป็นครั้งแรกนะครับที่ Baseus เราเนี่ยครับมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแจ้งให้กับทุกๆท่านทราบว่าเราเป็นแบรนด์อะไรมาจากไหนและทำอะไรอยู่ ส่วนใหญ่กลุ่มหลักๆของเราที่มีณวันนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ audio เป็นหลักนะครับซึ่งก็ได้น้องกลัฟเนี่ยครับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ ค่อนข้างเหมาะสมมากๆ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของน้องเขาเนี่ยถือว่า match กับแบรนด์ Baseus มากๆ เนื่องจากของเราเนี่ยครับเป็น แบรนด์ที่เน้นกับ based on user อยู่แล้วไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นการเปิดตัว Product ที่เราเน้นว่าเราจะไปในทิศทางไหนทำให้ลูกค้ามั่นใจ แล้วก็ยิ่งได้น้องกลัฟมาด้วยเนี่ยยิ่งมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วย ก็ของเรามีตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มีทั้งแบบสปอร์ตนะครับ แบบครอบหู หรือว่าจะเป็นแบบตัวคลิปที่มีดีไซน์ที่ แล้วแต่คนจะชอบเลย เราเลือกมาให้ครอบคลุมมากครับ แน่นอนครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ น้องกลัฟด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่ lively นะครับ แล้วก็ มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์ Baseus เนี่ย จึงเลือกน้องเข้ามาเพื่อให้ช่วยผลักดันแบรนด์ Baseus ของเราให้ แฟนคลับช่วยสนับสนุนด้วย
ดีใจดีใจมากขอบคุณพี่ๆ Baseus มากๆครับผมที่ให้เกียรติผมได้มาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยด้วยสำหรับแบรนด์ Baseus นะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วเอาจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอย่างที่พี่เขาได้บอกว่าในช่วงนี้ผมอาจจะ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะ แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หูฟังบ่อยทางไลฟ์สไตล์หรือว่า เราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์ Baseus ก็มี smart gadget ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเรามากๆพอสมควรเลยครับ ถ้าบ่อยช่วงนี้ก็เอาเป็นตัวที่ผมห้อยเลยครับเป็น Bowie H1i ตัวนี้ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้ผมค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงไงครับผมทั้งทำเพลงหรือว่ามี fan meeting อะไรอย่างเงี้ยนำเพลงของคนอื่นมาร้องเราก็ต้องฟังเพลงของเราหรือว่าของพี่ๆคนอื่นด้วย เราก็เลยต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับเพลงค่อนข้างเยอะ สำหรับตัว Bowie H1i ตัวนี้เขาจะมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วยมันเลยทำให้เราสามารถโฟกัสกับเพลงได้แบบ 100%ด้วยครับ
Baseus อ่านว่า Baseus นะครับผมแล้วก็ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนึกถึงหน้าน้องกลัฟไว้นะครับ ของเรา Baseus มีน้องกลัฟ
ครับผม
เอกกันโอเค
ครับผม
ครับผม
ครับก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์นะครับผมชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนมากๆเลยนะครับผมยังไงก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม